ระดบศีรษะขอพรท่านก่อนก็ได้
แห่
นะตามไปที่งาน
กับริ้วขบวนนะคะเป็นริ้วขบวนในการเทิดพระเกียรตินะคะหรือมงคลนะคะ
ใจเลยนะครับ
ค่ะและสำหรับอำเภอ
ด้านหน้า เฉพาะครับ
ค่ะและเพื่อพี่น้องเยาวชนนะคะบุตรหลานของพวกเราจังหวัดสระแก้วรวมทั้งวัฒนธรรมจังหวัดสระแก้วค่ะ
ครับ ครับผม นะท่าน
ในการปกครองซึ่งเป็นรากฐานในการปกครองตราบเท่า ทุกวันนี้นะครับ
From Wongsamon Witthayakul School.
ครับ
ประโต
ยมเฮา ตาเบายุ่มเฉลย
คือความอลังการ
น้ำตกน้ำตกจริงๆเลยนะนี่นะ
ตกจริงๆเลยแตะปุ๊บเปียกปั๊บนะ
นะฮะ แล้วก็จะเห็นละลุหรือเปล่า
ค่ะเหมือนเรารู้เลยค่ะเหมือนเรารู้เลย
อ่าเนี่ยนำสุดยอด
ค่ะระหว่างที่เรากำลังปรับขบวน
พระทรงทันเกษมสราญ
พระคุณใหญ่หลวงสิ้นคำบรรยาย ขอต้อนรับทุกท่านสู่อำเภอตาพระยา
ธรเทียนชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วสระแก้ว ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
นักการเมือง ระดับท้องถิ่น หน่วยราชการทุกเหล่าฝ่าย ในอำเภอทุกอำเภอของจังหวัดสระแก้ว
มีไฟแสงสีเครื่องเสียงดีๆอย่างนี้ด้วยวัฒนานคร
มัจฉากาชาดของจังหวัดสระแก้วของเราในวันนี้
ก็จะนำน้ำ เย็นท่านได้รับข้อมูลข่าวสารในการที่
เทียนมา
ผักอย่างเดียว
ทะลึ่งมา
ตี พระท่านสนอเทียนทองจะตีฆ้องสามครั้งนะครับ เรียนเชิญท่านผู้ว่าการจังหวัดสระแก้ว ท่านนี้เลยนะครับ
ตอนนี้ทางด้านเวทีใหญ่นะคะก็พร้อมที่
ท่านสนอเทียนทอง เป็นไง สาม